นะด้านกลางในกลางตรงกลาง
โอ้โหท็อปเอ้ย ยังเหลวๆอยู่เลย
บอกด้วยบอกว่าต้อง
เหลวไปเลย
ต้องตัดฟองออกด้วย
สิบห้านาที
นะฮะเออกำลัง
ท็อปอัดเป็นวิดีโอรวมกันได้ไหมวะ
ใครบอกสิบห้านาที
อืม
ได้
โอเค
ตัดเอาวิดีโอมาต่อกันอะ
กำลังตัดฟองอยู่นะครับผม
ซึ่งมันยากเย็นชิบหายเลย โอ้ยท็อปเล่นอย่างนั้นเลยเหรอ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็นเลย
เออ เอาไปเลย เอาไปเลย
ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
มันเหม็นเขียวอยู่ไหม
เหม็นอยู่
เดี๋ยวดู
มันก็ไม่ค่อยเหม็น
มันก็เริ่มเป็นกลิ่นน้ำเต้าหู้แล้ว
เออมันเริ่มเป็นกลิ่นน้ำเต้าหู้
เออเริ่ม แต่มันก็ยังเหม็นอยู่นิดๆอ่ะ
ถ้าเขาไม่เปิดคงจะเหม็น
ดูตักให้มา
ถ้าเขาไม่เปิดคงเหม็นมากกว่านี้อีก
อะไรเงี้ยบังนะ
เออมึงมาดมอันนี้อ่ะ
ไม่ลงเว้ย
จะเป็นลมตายแล้ว
เออเริ่มกินน้ำเต้าหู้แล้วเด็ถ้าใส่น้ำตาลนี่ก็น่าจะโอเคเลย
จากจากไอ้เขียวเขียวๆอะไรที่มึงบอกอ่ะ
เออ เออจับไป
ใส่น้ำตาลด้วยไหม
ใส่น้ำตาลตอนหลีไฟอ่ะ
น้ำตาลตอน
หลีไฟลงแล้วก็ใส่น้ำตาลมันบอกอย่างนี้
ฟองเริ่มหมดแล้ว
มันก็ทำให้หวานขึ้นแล้วก็เหมือนน้ำเต้าหู้ขึ้นก็อร่อยเหาะเลย
อ้าวไอ้ท็อปก็มีนมอยู่นี่หว่า
กูก็
เนี่ยนมโรงเรียน
เออ
ก็มีอะเต็มเลยนมเลย
เนาะมันไม่เอาของชอบว่ะ
ฮัทชิว
เขาบอกไอ้เหลียให้เอานมโรงเรียนไอ้เหลียบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเขา
โอ้จะเป็นลมเฮ้ยใครก็ได้มาทำแทนดิ จะเป็นลมแล้ว
อ่ะจับ จับ
เฮ้ย จ๊อบมาทำแทนดิ
มาท็อปเอง
จับจับ ใครก็ได้
หลีก็ได้หลีก็ได้มา
มาครับจับเอง
อ่ะ จับตากล้อง
ถึงไหมระวังไม่ไม่ค่อย
มันร้อนไหมเนี่ย
วะ
ร้อน
จับตรงนี้แหละ
จับแน่น
จับแป๊บ
โอ้โห
นี่อ่ะถูกไหมวะเขาเขาทำผิดไหม
ตักฟอง
ใส่น้ำตาลด้วยใช่ไหม
ๆใช้น้ำตาลตอนหลีไฟ
ยังไม่หลีไฟแรงว่ายังไม่ใส่ก็เขาว่าต้องเปลี่ยนช้อนแล้วว่ะ
โอเค
ช้อนมันเริ่มนำความร้อนแล้วใช่ไหมล่ะ
ไปว่ะไป
เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งยัง
ไปเปลี่ยนช้อนมาไป
ไม่
ยังไม่ร้อน
เปลี่ยนช้อน
ต้องเปลี่ยนหรอก
ยังไม่ร้อนยังไม่ร้อนตักฟอง
ไหนนม
นี่อยู่นี่ครับ
นี่
เป็นนมหรือเปล่า
เป็นน้ำเต้าหู้
มันเป็นอะไร
ฟองตักฟอง
มันไม่ใช่นมแล้ว
ท็อปตักฟอง
เออ
เป็นไงบ้างอะ
อย่าบอกนะเอาอันนี้ให้ครูกิน ไม่ใช่ครูจะสลบก่อน
โอ้
แล้วก็เอาอันนั้นให้ครูอ่ะถั่วเหลืองเลตซอย
นะ
ติดบังกลางติด
เอออะไรแต่ซอย
เออ ใช่
บ้านเขาก็ยังมีอยู่เลย
โนจ้ะ
เอาตักฟอง
ไม่ มันต้องเป็นน้ำเต้าหู้อะเราไปซื้อน้ำเต้าหู้ร้านอะไรก็ได้
ร้านอยู่สตึกก็มีขาย อยู่ที่นี้ก็น่าจะมีขายอยู่แหละ
เออ แล้วก็เอาไปให้
ทำไมเขาตักฟองไง
แล้วก็เอาไปให้ครู
เหม็นเขียว
เออแล้วก็ทำเราทำเองกับมือเลยครับแค่แค่เย็นแล้ว
เฮ้ยออก ก็เอาไอ้ที่เหม็นเขียวๆนี่แหละไปให้ครู
แมวอันนี้ไปให้ครูเลย
อืมไม่อะเขาเรียกว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
อ๋อ
เกรียนเกียนๆแล้วก็ตัดฉาก
โคตรเหม็นเขียวเลย
อุ้ยหลี
ที่แบบพูดคำหยาบออกไป
อะไร
ทำอะไรนะฮะ
ลีอย่าเล่นลี
ฟองนะเว้ย
จะกินเหรอ
เออ
เฮ้ยซีดโลโลใส่ฟองนะ
ฟองอ่ะ เฮ้ย ลองชิมฟองดูดิ
อืม อืม
อุยโต
ไอลี
โทษโทษโทษแค่เรือ
อ่าเช็ดเลยเช็ดเลย
ไม่ร้อนยังวะ
โอ้ฟอง
ก็ฟองเนาะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตักฟอง
อุยโต
เอาออกก่อน
ร้อนไหม
ร้อน
ชิมดู อร่อยไหม
อร่อยไหม แหวะ
อร่อยไหม
แหวะ
อร่อยมากสำหรับจ๊อบ
ขอดูเลย
ท็อปตักต่อดีกว่า
อุ๊ยอุ๊ย
ดมดมดม
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าร้อนกูร้อน
ดมกลินดมกลินนี่
โอ้
เออจะอ้วก
มาจ๊อบไปเขาทำให้เอง
เฮ้ย เริ่มไม่มีฟองแล้ว
อย่ามาอมนะ
เฮ้ย ใส่น้ำตาลยัง
ยังยังไม่พอไฟก็หลีแล้วก็ใส่เลยก็ได้
ใส่เลยไหม
เฮ้ยอย่าใส่มากนะเว้ยน้ำตาลนะใส่แค่ก้อนสองก้อนพอ
อย่าบังดิ
เริ่มไม่มีฟองแล้วดิ
แต่กลิ่นก็เร็วเหมือนเดิม
เออทำไมไม่หาเหม็นเขียววะ
นี่ทำสบู่สมุนไพรหอยติดไปเลย
จากนั้นเองก็ใส่น้ำตาลไปเลย
ใส่สบู่เลยไหมล่ะ
ใส่สบู่สมุนไพรหอยปาติดเลย
เอามามา เอา
อันนั้นมันไอ้ประดินมันทำน้ำยาล้างจานไหมอะ
เออเทเทไปให้ครูกินเลยไหม
แล้วก็ไปล้างจาน แล้วก็เอาสามารถเอาให้ครูได้ไอ้นี่แม่งเหม็นเหม็นขี้
อุ้ยน้ำตาลหน้า มา
จะรอให้ครูเสียชีวิตเลยเหรอ
อะ
เฮ้ย มา เอาช้อนมาดิ
เทดิ
เทบ้าเลยมันมันหกดิ
ช้อนนู้นไป ช้อนนี้มันไม่ได้แล้ว
เอาเอาให้ครูกินด้วยนะครูแต่ครูไม่ให้สิบคะแนนนะเผื่อเราทำอร่อยครูให้สิบมันตอนป .6 อ่ะเขาทำสลัดรวมเพื่อนเขาก็ทำเพื่อนเขาได้ห้าเขาได้สิบเกรียน
เออ
ดูเขาเท
โอ้เทอย่างนั้นทำไมไม่เทลงในนี้เลยล่ะ
ทำไมไม่เอาช้อนตักเลยวะ
เออว่ะ กูก็ลืมคิดไป
ท็อปท็อปตักฟอง
โอ้
ตักเอาใส่ฟอง จะได้เป็นฟองเต้าหู้ด้วย
ประมาณนี้เนาะ
ลองชิมดูติดอร่อยนะเว้ย
เอ้ย ประมาณไหนดูให้หน่อยเดี๋ยว
หยดทิ้งหมดแล้ว
มาเขาตักเอง
ประมาณนี้ไหม
น้อยกว่านี้อีก มันเยอะเกินอย่างเงี้ย
เยอะเกินเหรอวะ
โอ้เยอะเกินเลยหม้อในหม้อเนี่ยมันยังเยอะกว่าอีก
ให้ เองให้คนเป็นโรคเบาหวานกินนี่
นี่นะ
เออ ใส่เลย
มันน้อยเกิน
มันน้อยเกินไปเปล่า
ช้อนหนึ่งเลยไป
เอาตักลงไปเรื่อยๆเลยตักลงไปเรื่อย
มันเป็นมันไม่ใช่
นี่เนาะ
ๆเออ
น้ำตาลสีขาว
พี่กบประมาณนี้เนาะ
น้ำตาลทราย
อ่า
เออเออ
โห
อื้อหือ
ดูจากกล้องแล้ว
โอ้
คนคน
กี่นาทีแล้วน่ะ
เอาอีกไหม
ไม่รู้กำลังครับ
เอ้ยใครจับเวลา
เอาอีกไหม
ไม่มี
ไม่มี
อ้าว
ปิโก้
ก็เอาฟอให้หมดก็พอแล้ว
นี่นะ
ครับ
เวลาเราเอาการ์ดมาใส่นี่แล้วก็เสียบ เอานี้ไปเสียบไปกล้องมันดึงเอา
ครับ
ข้อมูลนะนะเก็บไว้
ครับ
ท็อปจัดการฟอง
ดูเวลาก่อน
ปักโต๊ด
เดี๋ยวแป๊บนึงเอาน้ำตาลทิ้งก่อนดีกู
อีกไม่กี่ อีกประมาณสองนาที
เออ กลัวมดขึ้นมากเลย
เหลืออีกสองนาทีจะสิบห้า
จ๊อบทำต่อดิ
อ้าวเอาอีกแล้วเหรอ
ขาอ่อนแล้ว ไป
เขากิน
เฮ้ย เริ่มเป็นน้ำแล้วดิ
แล้วเหรอ
น้ำอะไร
เฮ้ยเหม็นเขียวเริ่มหายแล้ว เริ่มมีกลิ่นน้ำเต้าหู้แล้ว
จริงดิ
จริงดิ
ก็ร้อนใส่หน้า
เฮ้ยเขาว่าเปลี่ยนชื่อจากนมถั่วเหลืองกันเป็นน้ำเต้าหู้ไม่ดีกว่าเหรอวะ
ไม่เว้ย เปลี่ยนเป็นนมถั่วเขียวแม่งอะ
เอาถือถือ
ก็ลอง
เหม็นเขียว
เฮ้ย
ถือหน่อย
ทำไม
ยังมี
เฮ้ยปาติสถือหน่อย
มันจะเป็นลมแล้ว
ฟองก็เริ่มหาย
ถือให้หน่อย
กลิ่นน้ำจริงเหรอ
โอ้ยเอ็งไม่รู้เขาดมแก๊สไปเท่าไหร่แล้ว
ลีคน คนแล้ว
โอ
หลีบาง
ก็ปล่อย
หลีบัง
กล้อง
อ้าว
ไอ้เหม็นอะฟิโก้
โอ้ยเหม็นแก๊สว่ะ
โอ้เหม็นเขียว
เขาว่าเหม็นเขียวมากกว่าเหม็น.
เรือ